มาครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tleks กับการตามล่าหาฟีเจอร์นะครับคุณผู้ชมซึ่งแพ็คนี้ครับกับแพ็ค Club Selection ของ Paris Saint-Germain นะฮะซึ่งเป็นแพ็คแรกตั้งแต่ตัวเกม PES สองพันสิบ Mobile ให้เปิดให้เล่นเลยนะครับคุณผู้ชมก็ผมก็ได้ทำการรีวิวเวลตันของทุกตัวในแพ็คนี้ไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองนะฮะ ใครที่อยากได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับผมในคลิปนี้นะฮะส่วนตัวแล้วที่ผมอยากได้นะก็มีอยู่สามตัวหลักครับก็คือเอ็มบัปเป้นะน้องบัปเป้ของเรานะครับที่ stat ครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะอาจจะไม่ top สูงถึงร้อยเหมือนตัวเก่าแต่ก็เอามาขัดเกลาใช้ได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนี้ครับ อินคาดี้นะผมก็อยากได้นะด้วยส่วนสูงแล้วก็สไตล์ที่นะผมอยากได้นะแบบจบสกอร์ดีมงดีแล้วก็กระโดดดีๆแบบนี้นะค่อนข้างจะเข้ากับแผนการเล่นของตัวเองนะครับเวลาเล่นนะฮะแล้วก็อีกตัวครับคืออังเคิลดิมาเรียครับตัวนี้ปีกขวาที่ ผมต้องการเอามาทดแทนเมสซี่นะก็คือว่าในทีมเนี่ยใช้แต่เมสซี่อย่างเดียวนะก็อยากได้ปีกขวาที่เข้ามาเติมเต็มที่สามารถแทนเมสซี่ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตัวอื่นครับเช่นเทียโกซิลวาครับที่มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับบิโลนี่ครับเดเนโลนะฮะ มีเคเลอร์นาบาสครับคุณผู้ชมแล้วก็มีเปาโลซาลาเบียนะครับตัวนี้ ก็ทั้งหมดครับแปดตัวครับมีให้เลือกเปิดกันนะว่าจะได้ตัวอะไรครับใช้ดวงล้วนๆครับคุณผู้ชมซึ่งผมหวังว่าคงจะไม่ได้เนย์มาร์นะเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับผมคง ดวงไม่ดีขนาดนั้นนะครับที่จะได้เนย์มาร์นะฮะ ไปครับหวังว่าดวงจะไม่ดีนะครับคุณผู้ชมคือไม่อยากได้เนย์มาร์ครับ จะไปตกที่เบอร์อะไรครับเบอร์แรกครับ โอ้โหขาวโอ้โหอย่างนี้ไม่น่าจะใช่เนย์มาร์ครับเบอร์เจ็ดครับคุณผู้ชม น้องเอ็มบัปเป้มาครับตามคำขอครับคลิปนี้ผมถือว่าผมคุ้มเลยนะเพราะว่าได้ตัวตามที่ต้องการนะครับแพ็คแรกเอ็มบัปเป้มาครับ คุณผู้ชมส่วนใหญ่คิดว่าแพ็คนี้มันคุ้มหรือเปล่าผมว่าดูจากการรีวิวของคนที่มาคอมเมนต์เมื่อคลิปที่แล้วนะครับในการรีวิวเวลตันเนี่ย คือค่อนข้างได้ดีอยู่นะคุณผู้ชมนะ โอ้โหเอ็มบัปเป้มาตัวแรกครับคุณผู้ชม ตัวที่สองครับให้ดีครับเป็นอินคาดี้นะคือจะ สุดๆนะครับคุณผู้ชมตัวแรกเอ็มบัปเป้มาครับถือว่าสุดยอดครับเดี๋ยวได้ดูในเปิดได้รีวิวแน่นอนครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปจะได้ใครครับนี่คือของไม่ซ้ำนะอย่าซ้ำแล้วกันครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นนะผู้รักษาประตูครับอย่างเคเลอร์นาบาสครับบอกเลย stat เนี่ย ความเร็วหายไปโคตรเยอะฮะเทียบกับตัวเก่าแล้วผมมีตัวเก่าอยู่นะฮะก็ตัวเก่าเก่งกว่าเยอะนะครับคุณผู้ชมนะตัวนี้น่าจะอยู่ที่เก้าสิบสองนะครับที่อัพเลเวลตันแล้วนะครับคุณผู้ชม ไปครับแพ็คสุดท้ายครับจะได้ใครนะสำหรับแพ็คปารีสแซงต์แชร์แมงครับเปเชนะแพ็คแรกตั้งแต่เกมเปิดมาให้เล่นครับ นะฮะนี่มาครับมีแล้วนะตัวนี้เอ็มบัปเป้ก็มาให้ครับตัวแรก ใครก็ได้ครับอินคาดี้หรืออังเคิลดิมาเรียก็ได้นะสองทีมชาติของอาร์เจนตินาสองคนนี้นะฮะ ใครก็ได้ครับสำหรับปารีสครับ ไปครับครั้งสุดท้ายครับคุณผู้ชม จะได้ใครครับ ลุ้นครับ ตอนนี้คือขอแค่ไม่ซ้ำพอนะฮะคุณผู้ชมนะ แล้วก็รองเท้านี้คือไม่ซ้ำเอ็มบัปเป้ครับ เบอร์สิบครับ โอ้โห เป็นเนย์มาร์ครับ โอ้โห คือไม่อยากได้เนย์มาร์นะคุณผู้ชมนะ แต่แบบ โอ้โห ดวงมันดีเกินนะคุณผู้ชมนะ ได้ทั้งเอ็มบัปเป้ได้ทั้งเนย์มาร์นะ ดวงมันดีเกินไปนะ คือแบบ คือไม่อยากได้เนย์มาร์คุณผู้ชมนะ คืออยากได้ตัวอื่นน่ะ อยากได้อินแคนดี้ ไม่ก็ดิมาเรียนะ แต่ให้มาแบบนี้ก็ คุ้มครับคุณผู้ชม คุ้มจริงๆครับ ใครที่คุ้มแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้ครับ หรือใครที่ได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ